การห่อของแม่ยายเข็มก็งามเลยพี่น้องเนาะ คนสมัยใหม่นี่เกือบว่าอยากห่อบ่เป็นได ถือว่านี่เป็นห่องามโอ้คนก็งามแม่ยายเข็มก็ดี ห่อก็งามพี่น้องเอ้ยมกของเพิ่นพุ่นโอ้ยงามดี สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวกิน้อยคนโก้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กระทั่งบ่าวกิน้อยก็สิได้มาเฮ็ดเมนูอาหารตามฤดูกาลพี่น้องเนาะ ถือว่าอาหารเฮานี่ก็เป็นเมนูสัตว์ป่าเนาะพี่น้องเนาะก็คือ เห็ดพี่น้องเห็ดหยังเห็ดดินบ่นี่ บ่แม่เข็มเห็ดดินบ่นี่ เห็ดดินเนาะถือว่าบ่าวกิน้อยสิหนึ่งเนาะหนึ่งกินเนาะหนึ่งกินแดงมื้อนี้ เมนูเฮาก็มีอยู่มื้อนี้ อ่า อิหยัง สิหนึ่งเฮ็ดเฮ็ดดินเนาะเฮ็ดดินกับอ่าหมกหน่อไม้เนาะถ้าแม่ยายเข็มก็นั่งเฮ็ดหมกหน่อไม้อยู่ อ่า ถือว่าหน่อไม้เฮาก็ง่ายๆเรียบๆพี่น้องเลยเนาะวิธีหมกของแม่ยายเข็มนี่ถือว่างามนะพี่น้องเพิ่นหมกเนาะ นี่ หมกหน่อไม้เพิ่นเนาะ หลังจากนั้นเพิ่นสิเอาไปนึ่งพี่น้องหน่อไม้แม่นบ่แม่ยายเข็ม
เออก็หนึ่งนะเว้ย
นึ่งเนาะพี่น้องเอาไปนึ่งไปหมกแล้วเอาไปนึ่งเนาะตอนนี้บ่าวกิน้อยสินึ่งเฮ็ดก่อนเนาะหลังจากนั้นเพิ่นก็สิ
ใส่สีหมูมีอยู่ครึ่งโล
โอ้ใส่สีหมูเครื่องโลโอ้ว่าจะใส่นี่
อืม โสอนกัน
ถือว่าแม่ยายเข็มกับสาวหลาเนาะเป็นคนอ่า
มันยาวจะถึงเอาตัวหน่อยไปใส่
ห่อ ห่อเฮ็ดเนาะแม่นบอกอิหยัง ห่อหน่อไม้หมกหน่อไม้เว้ายากเว้าซ่าเด้อบ่าวกิน้อยก็สิไป อ่าหนึ่งเฮ็ดก่อนพี่น้องเนาะถือว่าเมนูเฮาหลายอย่างมื้อนี้เอาตามมามือกองเฮา เมนูเฮามีหลายอย่างมื้อนี้หลากหลายพี่น้องเนาะ
ให้เห็นสายสากเว้ย
เนาะเมนูเฮาหลากหลายพี่น้องการหนึ่งเฮ็ดก็บ่ยากพี่น้องเนาะวิธีการหนึ่งเนาะผู้ใดหนึ่งบ่เป็นมาเบิ่งบ่าวกิน้อย
บอก นี่
ขั้นตอนที่หนึ่งพี่น้องเอาฟืนใส่ ขั้นตอนที่สองฟืนใส่ อ่าคือว่าฟุกฟืนใส่เนาะขั้นตอนที่สามข้างหม้อหนึ่งคืนอ่า ขั้นตอนที่สี่บ่ยากพี่น้อง เอาหัวใส่เลยเนาะ นี่นี่เขาเอิ้นว่าผักติ้วเนาะ รสสมเอาลงเลยเอามือกอกมาสิ อืม คักๆพี่น้องเลยเนาะเอา เอา ผักติ้วใส่จักหน่อย เนาะหลังจากหั่นพี่น้องง่ายๆ ปิดเนาะ ถือว่าปิดใส่ของปิดเนาะเอา หลังจากที่ว่าหนึ่งเดี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ว่าล่อทาพี่น้องเนาะ ล่อทาเฮ็ดซุกเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็บ่าวกิน้อยสิมาเฮ็ดแจ่วน้ำจิ้มกินกับเฮ็ดเฮาเนาะหรือว่าเฮ็ดนี่ถือว่าเฮาต้องเฮ็ดแจ่วส้มจังสิเข้ากันพี่น้องเอาเดี๋ยวบ่าวกิน้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งแม่ยายคิมห่อ ห่อห่อมก อิหยังมกบ่นี่มกมกหน่อไม้โอ้เว้ายากเว้าซ่าเดี๋ยวเนาะมกหน่อไม้เดี๋ยวบ่าวกิน้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเอ้าไปเบิ่งนำกันพี่น้องมานี่ อ่า การมกหน่อไม้ของแม่ยายเข็มกัน
อืม
เอาตัวหน่อยเนาะเขาเลยไปเอาตัวหน่อยเขาใน
ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะ อ่า โอ้แม่ยายเข็มมื้อนี้ลงมือเองเนาะถือว่าสุดยอดได้อาหารสันเดือดของเพิ่นเนาะ แม่ยายเข็มนี่มกหน่อไม้มาหลายปีแล้วว่าแม่ยายเข็ม
เนาะหมกกินเลอะอยู่คุปีนะ
โอ้มกกินเด้อกูกูปีเนาะถือว่าอาหารหลักบ่เมนูนี่
จะเลย
บ่จะมักอยู่บ่
มากขันได้จังเฮ็ด
โอ้มักจังเฮ็ดเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยถ้าบ่มักบ่เฮ็ดเพิ่นว่ามื้อนี้ก็นุ่งสายเดียวเพิ่นแม่ยายเข็มเฮามื้อนี้ถือว่าการห่อการมกเพิ่นถือว่ามกหน่อไม้นี่จะเกิดมาก็เห็นหรือบ่แม่ยายเข็ม
เห็นเลยนะกินมากไปได้
เห็นโดดแม่นบ่โอ้ถือว่า เมนูพื้นบ้านเนาะพี่น้องเนาะถือว่าสืบสานกันมาตั้งแต่รุ่นได้เนาะเมนูตัวนี้แม่นบ่แม่ยายเข็ม
กินไปได้ไปได้แต่พอแต่แม่มา
โอ้กินแต่พอแต่แม่พุ่นได้พี่น้องเลยเนาะ ถือว่าบ่แม่นว่าสิห่อแต่ว่ามื้อนี้มื้อวานนี่มื้อซื้อได้นี่ ตั้งแต่กี้แต่กี้พุ่น ตั้งแต่รุ่นนะ บุราณบ่ได้เพิ่นว่ามกหน่อไม้นี่เนาะถือว่าสืบสานกันมาเนาะมกหน่อไม้เฮาพี่น้องเอ้ยเนาะตามอ่าเราของแม่ยายเข็มเพิ่นบอกมาแนวนั้น เพิ่นว่าเพิ่นเกิดมาก็ได้ยินชื่อว่ามกหน่อไม้โดดเนาะ อ้าวพ่อแม่พี่น้องหลายคนก็
เอาที่ใหญ่ๆ
พ่อแม่พี่น้องหลายคนก็คือสิเคยกินเนาะมกหน่อไม้เนาะ
เอาตัวหน่อยนี่เนาะ
อ่าถือว่าอาหารนี่ก็ถือว่า
ที่ไม่ตรงได้
สืบสานกันมาแต่รุ่นเนาะแม่ยายเข็มเนาะ
อืม
หลายฝ่าหลายปีแหละเพิ่นว่าแม่ยายเข็มนี่ก็ได้ อ้าวได้จักมกได้แม่ยายเข็ม
หัวเลยหาหกมกเลยเด
หาหกม้กเด้อเนาะ
เอามาเอามา
หน่อไม้นี่บ่
เออ
เจ้าได้ก็มักอยู่บ่
มา
โอ้สุดยอดเนาะการห่อของแม่ยายเข็มก็งามเลยพี่น้องเนาะ คนสมัยใหม่นี่เกือบว่าอยากห่อบ่เป็นได ถือว่านี่เป็นห่องามโอ้คนก็งามแม่ยายเข็มก็ดี ห่อก็งามพี่น้องเอ้ยมกของเพิ่นพุ่นโอ้ยงามดี เนาะ งามเนาะ อ่ะเนาะแม่ยายเข็มก็ยิ้มเปื่อยมื้อนี้สิได้กินมกหน่อไม้นะ บ่าวกี้น้อยก็ไปหนึ่งเฮ็ดเดี๋ยวบ่าวกี้น้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอ่าบ่าวกี้น้อยหนึ่งเฮ็ดก็เนาะสุกเดี๋ยวบ่าวกี้น้อยสิเฮ็ดแจ่วน้ำจิ้มน้ำหยังแล้วก็ กินน้ำกันกับแม่ยายเข็มมื้อนี้แกงหน่อไม้นี่มกหน่อไม้นี่ก็สิบ่ได้ได้กินง่ายดอกเพราะยามมันบ่สุก ที่ว่า บ่าวกี้น้อยได้ไปเบิ่งอ่าแม่ยายเข็มเนาะกับสาวหลามกหน่อไม้ บ่าวกี้น้อยก็มา อ่าคุ้มหม้อแกงหน่อไม้เฮาโตโอ้บ่พริกจนใหม่พี่น้อง <laughs> หรือว่าบ่าวกี้น้อยสิเฮ็ดน้ำจิ้มเฮ็ดเนาะหรือว่าเฮ็ดแจ่วเฮ็ดเฮาก็มาตำให้บักเผ็ดให้มันมุนพี่น้องหรือว่าให้มันแหลกเนาะ บักเผ็ดบ่หรือบักพริกก็ว่าไปพี่น้อง เนาะ
มันตายแล้ว
คือว่ามันแหลกพี่น้องเอ้ยแหลกคัก แหลกคักแล้วก็กวดสากแล้วบัดนี้เนาะ สากกระเบือเฮาก็โอ้ย สากไม่ขยุงได้พี่น้องเอ้ย เนาะไม่ขยุงไม่มีราคาเลย เอา มะนาวตามไปด้วยมะนาวสมๆจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ จังแซ่บ มันบ่สมมันบ่คักเด้เนาะปลาแล้วก็หวด
ปิ้งปลาให้เราแบงแก้วให้ที่ไหว
อืม
ใส่หน้ากาย
สมๆจักหน่อย หลังจากนั้นใส่น้ำปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ เนาะนี่น้ำปลาแดกเอา น้ำปลาแดกว่าพี่น้อยครับ ถือว่าบ่ต้องเนาะพี่น้องเนาะ สะอาดนะพี่น้องเอ้ยปลาแดกเฮ็ดเอง อู้ อืม นัวๆจักหน่อยจังสิเข้ากัน ผสมกับสิบ่นัว อ่า เอา หลังจากหันมาเนาะเอามือเกาะ ตายนะสิกวดลูกนี่ อืม เกี่ยวกินกับเห็ดเห็ดเฮาก็ ตอน ตอนบ่ทันหนึ่งก็สิได้อยู่ดอกบัดหนึ่งเนี่ยก็ยุบเลยพี่น้องเนาะแล้วว่าพี่น้อยก็สิซีเค้กก่อนอ่ะมือเกาะอู้ เอ้ยหอดหอด เด้ ซีแค่น้ำออก อืมก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวบ่าวกินน้อยสิถอกลงด้วย อืม อืมทุกคนโอ้ยเห็ดเฮา นี่พี่น้อง สำนี่ก็ถือว่าอิ่มแล้วข้าวแดงเฮามื้อนี้ บ่มีหยังหลายเนาะ เดี๋ยวบากี้น้อยสิเติมน้ำก่อนเนาะบ่มีหยังหลายเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวบากี้น้อยสิเติมน้ำ อ่า น้ำหม้อหนึ่งเนาะ น้ำหม้อหนึ่งเดี๋ยวสิหนึ่งอ่าหน่อไม้ต่อ เดี๋ยว อืม เมื่อเมื่อ เอา เอา เอาน้ำหนึ่ง น้ำหม้อหนึ่งเติมก่อน ขวดหน่อยได้เนาะ หลังจากที่ว่าบาวกี้หน่อยหนึ่งเฮ็ดซุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กะบาวกี้หน่อยกะสิหนึ่ง มกหน่อไม้ต่อเนาะหนึ่งหน่อไม้ต่อหรือว่าเฮาเฮ็ดมกเนาะ การเอาใส่ก็ธรรมบ่ยากพี่น้องเลยเนาะ เอาขวด นี่เดียดเลยพี่น้องนะเมื่อกองก็มาย่างพี่ ย่างให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่เออ นี่พี่น้อง ง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะ อยากกินเนาะหรือว่าอยากไปเฮ็ดกินก็เฮ็ดไร่เด้อพี่น้องเด้อง่ายๆเนาะสูตรแม่ยายเข็มเพิ่นเฮ็ดหมกหน่อไม้เนาะก็ได้บกเติบพี่น้องเอ้ยสิบกว่าหมกพุ่นแหละ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมมายามบ่าวกินน้อยบ่าวกินน้อยก็สิเฮ็ดให้กินเนาะหรือว่าเขตใกล้เคียงเนาะอยากมา ก็มาได้เด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำบ่าวกินน้อยเนาะขามาอยู่ใกล้บ่าวกินน้อยก็สิให้จักหมกสองหมกมากินเนาะถือว่าแม่ยายเข็มเป็นคนใจดีเนาะหลังจากนั้นก็งุ้มเมียนเนาะ งุ้มเมียนอ่ะหนึ่งก็ประมาณอยู่ จักชั่วโมงว่าแม่ยายเข็มจะสิสุกนี่เฮ็ดประมาณชั่วโมงหนึงเนาะ
ชั่วโมงหนึ่งแล้ว
ชั่วโมงหนึ่งก็สุกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอืมถ้าแม่ยายเข็มก็เลือกป้าเด้พุ่น เออเพิ่นได้ป้าต้อนป้าดีเพิ่นได้เติบ
ได้เว้ยเลย
ตายเพิ่นแล้ว ปิ้งนะ ปลาไว้เอือบปิ้งย่างเอาย่างสิแด้ดอกปลาไปทางนี้สิแด้ดอก
แน่จังก็บ่ได้กิน
แด้แด้ย่างกินตัวไหนมันตายก็ย่างเพราะอะไรว่า มาถอดกินปิ้งก็ต้องหุงไปสั่นเอาไปที่ไปกิน สุกแล้วได้
อิหยัง
เฮ็ดนะเฮ็ดสุกแล้วไป
เออกินกินกิน
กินข้าววันนี้พี่น้อง เนาะ หลังจากที่ว่าบ่าวพี่น้อยหนึ่งเฮ็ดสุกแล้วก็สิได้ไปกินกับแม่ยายเข็มเนาะกินข้าวแรกเลยถือว่าแดวแรกนะพี่น้องนี่เนาะ มกหน่อไม้นี่ก็คือสิตอนรอบเลิกเพื่อจะสิได้กินหรือว่ามื้ออื่นเช้าพุ่นน่ะเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงปลายหกโมงกว่าแล้วเอาอ่ะพี่น้องทุกคนไปกินน้ำกันบัดนี้ กินแกงเห็ดเฮาเนาะแซ่บๆพี่น้องเอ้ยบ่แม่นแกงเห็ดแน่นอนหนึ่งเห็ดโอ้ว่าพี่น้อยลืมไปเนาะ เอาเนาะทุกคนเนาะหลังจากที่ว่าบ่าวพี่น้อยหนึ่งเห็ดเนาะ หนึ่งเห็ดดินแล้วอะไรก็มากินกับแม่ยายเข็มเพิ่นมื้อนี้แล้วก็ส้มหมูป่าพี่น้องที่ว่าบ่าวพี่น้อยเฮ็ดมื้อนั้น อืมถือว่าย่ำสมโพธิแล้วเนาะนำกระไดแท้ๆอยู่ มื้อนี้เมนูเฮาก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยหนึ่งเฮ็ดกินกับแม่ยายเข็มมื้อนี้ ถือว่าลูกหลานกับท่านมาสักมื้อ เนาะโอ้ ตายพี่น้องเอ้ย แรงคักแรงแน่พี่น้อง คักอยู่เนาะ ขนาดเลยนี่สมคักสมหมูปลาเลยพี่น้องเด้อ อืม ผู้ดีแซ่บ อืม กับเห็ดนี่เนาะ เขาก็อยู่ที่กินได้อยู่ที่สมหมูปลากับเห็ด
อืม
บ่เบื่อบ่
จักบ่
อืมบ่ยักแม่เข็มบ่ บ่เบื่อมาพี่น้องเนาะ
มาละสมก็มี สมหมูป่า
อ่า มามาสลากินเขา มันก็ไม่เค็มแสบไปมัน แสบอยู่ไหม
อืม
ผักเนาะ
แต่นั่ง
อืมมามามา มา
มันเป็นไรสุด
อืม นัวบ่จาง อืม กูดี เอาพี่น้องเรากินข้าวแลงกัน
ไม่อยากเฮ็ดหรอ
ก็แซ่บตัวเฮ็ด ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งนั่นนี่เฮ็ดนี่เฮ็ดเฮ็ดยังไงล่ะ
เฮ็ดดิน
เฮ็ดดินบ่แม่
อืม
มันคือบ่ฮึด
มันไม่เฮ็ดขา เฮ็ดดิน
ก็อยากตัวฮึดนะเฮ็ดหยังเฮ็ดคาบ่
อืม
มันไม่หลาบ่ฮึดแน่นี่
บ่ มันกินเบิ่งติ
แบบคือเฮ็ดบวงหวานๆไป นี่ก็เฮ็ดดินบ่นี่
อืม
เฮ็ดดินทุกคน
เฮ็ดผ่าน
มันนี่ได้กินแล้วแม่อยากกินแม่อยากกินไปหาจะไปหาอยู่วะนะเอาแม่
อืม
หึ
ก็หัวหน้าแล้วเข้ามาเป็นกระตากระตา
โอ้ แซ่บๆพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเลยเนาะ วิถีชีวิตบ้านๆ บ้านเราพี่น้องอยู่ก็สิประมาณนี้พี่น้อง ส่วนใหญ่ก็สิหาของป่าของดงกิน คำว่าเฮ็ดบ่ออกก็ไปหาเก็บผักข้างนอกพี่น้องเอ้ย มันออกน้ำโคกก่อนไหมเฮ็ด นี่เข็มเพิ่นไปหา
เป็นหมูเป็นหมูคือเฮ็ดปวก
โอ้ กินมากินมาไว้เนาะ
เก็บเอานี่แหละมันพลอย
เนาะ
หักต่ำๆ
เออถึงเกิดน้ำดงบ่ได้ผู้
โอ้
อ๋อ ตะกี้จะหาขายไปแล้วเนาะเนาะ
เมื่อปืนโลกมันแปดสิบพัน
แล้วเองนะ
อืม
อืม
คอยซื้อเครื่องโลกแกงกินอยู่อัตปือ
โอ้จะกินท้องเตือแหละ
ต้องเตือก็มี
แล้วก็จะบ่อยากแกงเนาะจะอย่างหนึ่ง
อืม
เฮ็ดอันนี้แกงก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ แกงได้หนึ่งก็ได้มันบอก
อืม ไม่อยาก
อืม เอาหมูป่ามาเปลี่ยนยังบ่อยากกัน จะลงกินหมูป่า กินแล้วเพิ่นไปบ้านไปเลย อืม ผสมพวก ประมาณสองวัดเนาะ พี่น้องเนาะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะเขาส่งคลิปเราพี่หน่อยจนต้นจนจบเนาะด้วยว่าจะต้นจนหอดป้ายเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอมกขอบใจนะพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อเนาะมีหยังไก่พ่อแม่พี่น้องเขาส่งคลิปเราพี่หน่อยเนาะเป็นกำลังใจทั้งบ่าวกี่หน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่ามาวันนี้เนาะ ทั้งบ่าวกี่หน่อยก็แม่ยายเข็มกับบ่มีหยังมาฝากมาสอนพี่น้องเนาะ มีแต่กล่าวคำว่าเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีนะที่แม่ยายเข็มเออสบายดี
สบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปพี่น้อง